พระพิฆเนศมีทั้งหมด สามสิบสอง ปาง อวตารปางที่สี่ พระวีระคณปติ พระวีระคณปติ อวตารแห่งนักรบ ปางออกศึก และปราบมาร ให้อำนาจในการปกครอง และความเป็นผู้นำ มีวรรณะสีแดงโลหิต มี สิบหก กร ทรงถืออาวุธ สิ่งมงคลต่างๆ ได้แก่ โล่ หอก ค้อน คทา ธงชัย ตรักตา พญางู ขวาน คันศร ลูกศร ตรีเพชร ขอสับช้าง อสูร กระบี่ กระบอง และบ่วงบาศ อำนวยผลให้กับองค์การบริหารราชการแผ่นดิน ทหาร ตำรวจ พลเรือน ฝ่ายปกครอง ผู้นำ ผู้บริหาร หัวหน้าหน่วยงานทุกประเภท คาถาบูชา ท่องนะโมสามจบก่อนนะครับ แล้วว่าคาถา โอมศรีวีระคณปติ ยะนะมหา